ประมาณเดือนหน้าถ้าเออไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไปเขื่อนน้ำอูนนะครับผมจังหวัดสกลนครใครอยู่จังหวัดสกลนคร เออนัดเจอได้นะครับผม สวัสดีครับ GameSER ครับผมก็ช่วงนี้ผมหายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับคิดไม่ออกนะครับผมว่าจะทำคลิปอะไรดีผมก็เลยหายไปเป็นเวลาอาทิตย์กว่านะครับผมผมได้สั่งแคมมาแหละแคมรายวันนั่นแหละนะครับ ได้สั่งมาประมาณประมาณสี่ห้าวันนั่นแหละนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับผมผมจะเอาให้ดูนะครับผมยังไม่ใส่เพราะว่าผมใส่พร้อมเสื้อสูบนะครับผมผมเคยพูดอยู่นะครับว่าผมจะทำลูกนะครับผมผมจะทำลูกแบบ ขอหมกดีกว่านะครับผมว่าลูกอะไรนะครับผมก็เออนานๆไปค่อยเฉลยนะครับผมขอหมกว่าลูกอะไรนะครับผมทำลูกเดิมลูกเดิมซื้อเสื้อลูกเดิมมาใส่นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาให้ดูนะครับผมแคมนะครับผมแคมเป็นของ Enza นะครับผม Enza Racing นะครับผมผมลองแคมนี้ก่อนนะครับแคมนี้ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแคมเป็นเต้าหู้แปดริ้วหรือ เอ็น เค นะครับผมถ้าแคมนี้มันแบบมันไม่วิ่งเลยนะครับผมเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าถ้าเออไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไปเขื่อนน้ำอูนนะครับผมจังหวัดสกลนครใครอยู่จังหวัดสกลนคร เออนัดเจอได้นะครับผมก็ดันโลไปนะครับผมเขื่อนน้ำอูนนะครับผมเพราะว่า ในแฟนเพจสกลนครเขาเออ โพสต์นะครับผมแจ้งว่าเขื่อนน้ำอูนเปิดเป็นปกติแล้วน่าจะใช่นะครับผมก็ผมจะไปเที่ยวไปเออนั่งเล่นนั่งอันดื่มกันนะครับผมมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมทริปนี้เป็นทริปเล็กๆนะครับผมไม่ได้ใหญ่อะไรมากโอเค พูดเยอะละเดี๋ยวผมเอาแคมให้ดูนะครับผมแกะออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็มันจะกลับหัวนะครับผมเพราะว่าเออ ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยรอบๆรอบๆกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ รอบๆกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ แกะออกมานะครับผมก่อนที่จะไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับมันเป็นสนิมตรงนี้นะครับผมนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะครับมันเป็นจะเป็นสนิมนะครับผมนี่ตรงนี้ อ่าเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสนิมนะครับ นี่เห็นไหมสนิมตรงเนี้ย นะครับผมผมแจ้งไปที่ร้านขายแคมอันนี้แล้วนะครับร้านที่ผมสั่งมานะครับเขาบอกว่าให้ส่งไปเคลมนะครับผมให้ส่งไปเคลมด่วนเลยเดี๋ยวเขาจะออกค่าส่งให้แต่ผมไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าแคมมันไม่ได้ชำรุดอะไรนะครับมันแค่เป็นสนิมนะครับผมนี่มันไม่ได้ชำรุดอะไรนะครับ มันแค่เป็นสนิมเขาบอกให้ส่งเคลมเขาจะออกค่าส่งออกอะไรให้ทุกอย่างแต่ผม เอ่อไม่ดีกว่านะครับ ย้ำนะครับผมทางร้านเขา เอ่อ ยืนยันให้ผมส่งเคลมนะครับผมเขากลัวลูกค้าแบบ ผิดใจอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ผมตอบว่าผมโอเคนะครับผมก็ไม่เป็นไรมากนะครับผม ก็สภาพนี่หน้าตาแคมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับผมแคมจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผม นี่ เขาให้ส่งเคลมแต่ผมไม่ส่งดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมโอเคนะครับผมไม่ได้มีอะไรผิดพลาดหรือไม่ได้แตกหักอะไรมากมายนะครับผม ก็งานก็ละเอียดนะครับผมนี่สังเกตจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมสังเกตจากตรงนี้ได้นะครับ งานละเอียดนะครับผม นะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากแจ้งข่าวนะครับผมว่าประมาณเดือนหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไปดันโลด้วยกันได้นะครับผม เอ่อน่าจะจากปั๊มใหม่ปตทเต่างอยถึงเขื่อนน้ำอูนนะครับผมหรือว่าจะนัดที่อื่นกัน เดี๋ยวค่อยมาแจ้งอีกทีนะครับผมคลิปนี้ก็มาให้ดูแคมนะครับผมของไอ้นี้เลยนะครับผมแต่ผมลองใส่พร้อมอันที่ผมจะทำลูกดูว่าวิ่งหรือเปล่านะครับถ้าวิ่งผมจะมาแนะนำนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่เลย นะผมโอเคครับผมก็ห่างๆกันไปนานนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ดูนะจ๊ะ
Do you want it bad? Do you want it bad? Do you want it bad? Yes, she said.